สวัสดีครับกลับมาเจอกันกับแพทนะฮะ กับช่อง Pop Off Patriot ครับผม ทุกคนนะฮะวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดู performance video special stage กันนะฮะ ของน้อง JIKJIN นะจ๊ะ ก็คือเป็นเพลงที่ฟังทุกวันฟังวนไป stream วนไปนะฮะ รอบนี้เนี่ย first win ต้องมานะขอร้อง please แล้วคือเป็นอะไรที่รอมากๆสำหรับperformance เนี่ย อยากเห็น stage เต็มๆ มากๆเลยสำหรับเพลงนี้นะฮะ เพราะว่าเพลงมันๆนะทุกคนมันเป็น คือรู้สึกว่าท่าเต้นอะจากที่เราเห็นใน MV อะมันก็แบบปังมากๆแล้วใช่ไหม แต่คือถ้าเกิดเราได้เห็น performance เต็มๆ choreo เต็มๆ เนี่ย มันจะขนาดไหนทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ คือใน MV เนี่ย สงสารแจฮยอกมากเลย แจฮยอกออกมาน้อยมากใช่ปะแต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นแบบ stage performance อะถ้าเกิดแจฮยอกได้มาอยู่แบบ center บ่อยๆ อะไรเงี้ยน่าจะดี ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกัน ขอให้เป็นอย่างนั้น ขอให้แบบ ได้เห็นแจฮยอกบ้างเหอะ อ่ะก็นั่นแหละฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ กับ JIKJIN Special Stage จ้า โอเคมา 3 2 1แป๊บนึงนะ เสียงเบาไปปะวะ มา พี่ซอบ เฮ้ย ลองสดด้วย
월화수목금토일 네 생각에 난
ชาแก อ๋อจุน เดินไวมากโดยองเมื่อกี้ ทุกคนเดินกันไวมาก
이건 중독이야 I just can't get enough. 난 너를 향해 다 전부 all in 헤어날 수 없는 끌림 기다려왔어
โอ้ stage สวยอะแสงแบบแสงสวยอะ โหเสียงเยดำ นี่คือร้องสดถูกไหม เสียงเยดำ 아름다워 두 눈이 멀어도 ใครบอกว่าเขาแสดงสีหน้าไม่เก่ง เพลงนี้คือแบบ Asahi To the metal
너에게로 직진 사랑에 미친
โอ้ยชอบเสียงสดมาก คือ Haruto อ่ะ พอได้ยินเสียงที่เป็นแบบว่าเสียงร้องสดๆอ่ะ ยิ่งแบบ ความ rich ของเสียงอ่ะ มันยิ่งชัดนะทุกคน ชอบจัง
너에게로 직진 사랑에 미친 다른 녀석들이 다 비키
ว่าคือไอ้ความเมื่อกี้นะ เดี๋ยวนี้หลังจากที่ตอนนั้นได้ดูคลิปไหนจะไม่ได้ reaction มั้ง คลิป reaction ของน้องๆมั้งก็คือที่พี่ซอกทำแบบควายอะไรคือหลังจากนั้น มีภาพพี่ซอกทำอย่างนี้ขึ้นมาในหัวตลอดเวลาเลยจ้ะ คิ้ว
난 여는 기지와는 다른 헛디디지 않는 발걸음 이미 정답은 넌 정해져 어쩔 수 없잖아
No rules not to change.
내 감정에 기름을 부어 심장에
สามคนนี้คือโคตร swag
붙은 이 감정 멈출 순 없어 깊이 빠져 천천히 네 안에 잠기고 싶어 이건 중독이야
คือแจฮยอกทำผมทรงนี้โคตรดี
전부 너인 헤어났
Feeling
기다려왔어 바라볼수록 아름다워
ท่อนนี้คือแบบทุกคนได้ showcase เสียงโคตรดี ว้า โอ้ยมุมกล้องเมื่อกี้ดี เพลงนี้แบบ choreo มันน่ะ โอ้มาชิ
우린 하늘 위로 본능만 일깨워 이상한 저 뒤로 We go right 소리쳐 지구 끝까지 들리게 내 손 꽉 잡아 no turning back 너에게로 직진
ท่อนนี้โคตรเท่อะเป็นท่อนที่แบบ element ทุกอย่างมันแบบดีอะ น้อยเยเกโรจิ เฮ้ยชอบท่อนนี้ นึกถึงแบบบูมปายา To the metal What's up อามันโปโกไทยจิจิน Let's go แจฮยอก อยากเห็นแจฮยอกแบบเด่นๆอะช่วงนี้เราแบบโดนแจฮยอกตกตั้งแต่ช่วงก่อน คัมแบคแล้วอะโดนแจฮยอกตกหนักมากจ้าอยากดูอีกอะขออีกรอบนะทุกคนคือเอาจริงปะกล้องมันแบบสวิชทุกอย่างไปไวมากๆเลยอะคือด้วยเพลง beat มันเป็น beat แบบ อย่างนี้ด้วยมั้งทุกอย่างตั้งแต่ใน MV และดูรอบเดียวก็ไม่ได้ใน stage อันนี้ก็คือดูรอบเดียวก็ไม่ค่อยทันทุกคนกล้องมันแบบสวีปสวาปมากๆเลยอะนะ3 2 1พี่ซอกคือลุคนี้โคตร swag อะ
잡히듯 잡히지 않는 신기류
จะนอน
월화수목금토일 네 생각에 난 미쳐가 I'm addicted to your love.
불붙은 이 감정 멈출 순 없어.
ใจเขาผมทรงนี้โคตรดีอ่ะ
잠기고
ใช่ไหม ชอบเสียงมาชิ
I just can't get enough. 난 너를 향해 달린 전부 all in 헤어날 수 없는 끌림. 기다려왔어.
แล้วคือ ท่อนเนี้ยนะ คือนอกจาก beat melody อะไรอย่างนี้มันแบบเบาๆลงแล้วใช่ไหม พอดาได้เห็น choreo เต็มๆแบบเนี้ย มันแบบ มันพริ้วตามเพลงจริงๆอ่ะทุกคน ดูดิ เนี่ย เฮ้ย ชอบ choreo ตรงนี้มากเลยอ่ะ 두 눈이 멀어도
너에게로 직진 직진
너에게로 직진
직진
อยากเห็นบน stage แบบรายการเพลงแล้วอะ
너에게로 직진 사랑에 미친 다른 녀석들이 다 비키 정의의 펑정 나타나는 반쪽 그늘 보시는 숨에 홀려 난 여는 기지와는 다른 헛디디지 않는 발걸음 이미 정답은 넌 정해져 어쩔 수 없잖아. 어서
ชอบความที่แบบพี่ซอกไม่ได้แค่เต้นตาม choreo อย่างเดียวอะทั้งสีหน้าทั้งการแบบ movement ที่เป็นแบบ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะทุกคน เนี่ยความ swag ที่มี attitude ที่มีเวลาเต้นอะ โคตรเท่ ฉันชอบ เพิ่งสังเกตว่า Jihoon ผมเขียวอะ
난 너를 향해 달린 전부 all in 헤어날
Feeling คือไอ้จอจอพวกนี้นี่ก็แบบ แพงอยู่เด้อ โอ้เยดำ แล้วท่อนน้อยเยเกโรจิกจินเนี่ยนะ ทั้งตอนท่อนของ Asahi ทั้งท่อนของหมูหวานอะ ทั้งคู่อะคือแบบแสดงสีหน้ามาแบบ มันอะแบบ นะ attitude แต่ละคนคือ ชอบท่านี้ตั้งแต่เห็นใน MV แล้ว ที่ยกขาขึ้นมา เนี่ย choreo โคตรเท่ โอ้ดูดิดูพี่ซอกดิ แค่แบบ ออกมาแบบ part เล็กๆอะ attitude ยังเด่นออกมา เนี่ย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 ดู อู้ มาชี
우린 하늘 위로 본능만 일깨워 이상한 저 뒤로 We go right 소리쳐 지구 끝까지 들리게 내 손 꽉 잡아도 turn it back.
โหพี่ Jihoon
너에게로 직진.
อยากเต้นท่อนนี้เป็นอ่ะ มันน่าจะมันอ่ะ เราดูหน้าพี่ซอกคือมันมากอ่ะ ชอบอ่ะเหมือนมูบาย่าจริงๆนะ Pedal to the metal bro อามันพวกไทยก็เจเจน Let's go แต่อย่างดีที่ให้ใจฮยอกมาเป็นคนจบที่ center อ่ะเพลงเนี้ย โอ้ เพลงโคตรมันเลยอ่ะ ชอบเพลงนี้มาก เป็นเพลง comeback ที่โคตรชอบ จะให้ฟังกี่สิบรอบก็คือยังไม่เบื่อ ทุกคนถึงตอนนี้ถึงไหนแล้วจะ stream มาเป็น10ล้านรอบแล้ว ก็ยังไม่เบื่อ ก็ยังมันอยู่แล้วก็แบบยัง enjoy กับการนั่งดู stage หรือว่านั่งดูMV อยู่นะฮะ แล้วคือเมื่อกี้คือเหมือนจะไม่แน่ใจว่าร้องสดจริง ๆ เลย หรือว่าเป็นแบบอัดเพื่อเอามาใช้ใน stage อัดใหม่เพื่อเอามาใช้ใน stage นะ แต่มันเหมือนแบบอัดสดอะเหมือนร้องสดอะอย่างที่เราบอกตอนที่เป็นท่อนแรปทั้ง 3 คน พอมันเป็นเสียงแบบเนี้ย ที่มันไม่ได้ผ่านการแต่งมาก่อนนะมันแบบมัน rich มากเลยอะทุกคนชอบ part แรปมากๆ รอดู น้องๆรับถ้วยนะฮะ first win ขอให้ได้ <laughs> แล้วก็ รอดู stage ในรายการเพลงเรารู้สึกว่าเพลงนี้คือ เข้าขั้น mass แล้วแหละนะ <laughs> อยากจะให้น้องแบบว่าได้ win เยอะๆนะฮะอ่านอย่างน้อยไม่หวังอะไรมากหวังถ้วยเดียวก็พอตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยนะ แต่ว่าถ้าเกิดได้มากกว่านั้นก็ดี ทุกคนดูกันแล้วเป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับ Jikjin Stage Performance ไม่ใช่ Special Stage นะฮะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้ ชอบ part ไหนหรือว่าเป็น main ใคร มีอะไรจะเมาท์มอยเกี่ยวกับ comeback นี้ หรือว่าเพลงอื่นๆในอัลบั้มอะไรอย่างนี้ก็มาคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ อัลบั้มยังมาไม่ถึงสักทีนะฮะ แต่ว่าคิดว่าใกล้มาถึงแล้วใกล้ใกล้จะส่งออกมาแล้ว คือตอนนี้มันยังขึ้นว่าแบบยัง ready to ship อยู่แต่ยังไม่ ship มา อาจจะอาทิตย์หน้าก็เดี๋ยวกลับมา unbox ให้ทุกคนดูนะฮะ แต่สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ กลับมาเจอกันใหม่ตอน unbox แล้วกันครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย